พักนี้เจอตี้แบบว่าพอได้ bounty แล้วจ้องจะวิ่งออกเลย ไม่บวกไม่ fight ไอเราก็ชอบวิ่งตามซะด้วย มาเซ่ถึงไหนถึงกัน เซนแตกจริงด้วยพวกนี้
ไปนู่นแล้ว
บอกว่าวิ่งออกบนน่ะ
ใช่ดิเนี่ยขวาเนี่ย
มาลองละ
เนี่ย ตายหนึ่ง ไอ้เชี่ยแม่งลุก ตายหนึ่ง
โอเคพี่ ผมมีระเบิด
พี่เจ็บพี่เจ็บ ตายแล้วปะ
ไม่ตายไม่ตาย ตาย
ตายหนึ่ง
ตายตัวนึงตรงนี้
ตายหมด
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวหาครับ
อ๋อ เราอย่ารีบดิ <laughs> เรามันรีบไปหน่อยไหมเนี่ยฮะเช็คก่อน
เรามันเลิกลากอ่ะ ไปนู่น
หมดหมดพี่หมด เรามันรีบอ่ะเนี่ยลูกซอง
เก็บของก่อนเก็บของก่อนเออ